โอเคครับวันนี้กลับมาเจออีกครั้งสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์อะไรมอเตอร์ไซค์ครับผม อันนี้เป็นปั้มเบรกที่ผมซื้อมาเมื่อเดือนห้านะ เดือนห้า เดือนนี้ก็เดือนเก้าแล้วนะ มกราคมกุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาโอเค ก็สี่เดือนผ่านไปนะ นับจนถึงตอนนี้ก็ก็สี่เดือน ตีซะว่าสามเดือนนิดๆนะครับ ปั้มเบรกเนี่ยผมซื้อมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่บาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วส่งมาถึงผมเนี่ยก็ร้อยสามบาทนะเดี๋ยวเราไปดู สินค้าของเขานะครับ นี่ อันนี้เป็น ปั๊มนะ ชุด แม่เบรกปั๊มดิสพร้อมมือเบรกปั๊มบนครับของเวฟ ผมเอามาใส่มอเตอร์ไซค์ผมนั่นเอง นี่ร้านอะไรเนี่ย คาวี่นะครับ ชื่อร้านคาวี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ มีรีวิวถึงพันสี่ร้อยนะครับพันสี่ร้อยรีวิวเลยทีเดียวเชียว ก็นี่ก็บอกว่าดีมากคุ้มมาก ก็ประมาณว่าเยี่ยมมากเก่งมากดีมากอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ดู ดีมากดีมาก ก็มีแต่ดีมากนะครับ นี่ดู นี่ดูครับนี่นี่นี่ นี่นี่ดู ก็ นี่ เป็นงานที่โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ติดอยู่ที่รถดีกว่า นี่ครับ จากวันที่ติดมาก็สามเดือนสี่เดือนนะครับ คิดกันไป ก็ พอติดพอพอติดแล้วเนี่ยนะครับ การบงการเบรกมันก็ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่นิ่มเหมือนของแท้นะครับ ก็คือมันจะมีอาการฝืดๆบ้างนะครับ ฝืดๆบ้าง มันไม่นิ่มเหมือนเหมือนของแท้อะมันจะมีฝืดๆเล็กน้อย แต่ว่าถ้าถามว่ามันเบรกอยู่ไหมนะครับ เบรกอยู่ นะครับ ไล่น้ำมัน อ่า ไล่น้ำมันเต็มสาย ได้ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยผม ใช้เป็นผ้าเบรกแท้นะผ้าเบรกหน้าก็ ก็ถือว่าทำงานเข้ากันได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้ เหลือบาฝ่าแรงอะไรนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักก็เบรกอยู่นะ แต่ว่าปัญหาของมันคือมันไม่นิ่มนั่นเองนะครับ เนี่ยตรงนี้เราต้องบีบย้ำแบบนี้เวลาเบรกเห็นไหมมันจะ ถ้าเป็นของแท้เราบีบแบบเนี้ย มันจะก็จะเบรกเลย แต่อันนี้เนี่ยคือเนี่ยมันฟรีอยู่ครับ มันฟรีอยู่ แล้วก็เวลาเราเบรกหนักเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ไม่ราบเรียบอะครับ มันมันไม่ราบเรียบ มันรู้สึกฝืดอะคือฝืดอะพูดง่ายๆคือมันฝืดนะครับ แต่กระบอกสูบอะไรก็ยังไม่รั่วนะ ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็ตามนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีอะไร ก็มีแต่เนี่ย มียางมันแตกตามเนี่ยขอบยางมันแตกก็มีให้เห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัดปัญหาเรื่องความฝืดออกไปเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะ แต่ว่าเวลาเบรกเนี่ยก็ต้องมีจังหวะนิดหนึ่ง นี่ต้องกด ถ้ากดครั้งเดียวเนี่ยมันจะ มันก็เบรกอยู่แต่เหมือนว่ามันจะแข็ง ต้องปล่อยแล้วก็เบรกย้ำอีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่จะให้รถมัน มันเบรกจึ๊ก เบรกอยู่เลยอะนะ นี่เห็นไหมดู เห็นไหมมันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนั้น แล้วก็ หลังจากที่ติดไปวันแรกนะครับ ใส่ไปวันแรกก็ผลปรากฏว่ามัน มีน้ำเบรกอ่าน้ำมันเบรกนะครับรั่วออกมา แล้วก็ ก็สงสัยกัน กับบางซันว่าเอ๊ะ มันรั่วตรงแถวๆนี้หรือเปล่า หรือว่ามันรั่วตรงฐานตรงนี้นะครับ ก็ทีนี้ก็ได้ทำการ แก้ไขปัญหานะครับ เช็คดูบีบๆดูนะครับ ใส่ตอน อ่าตอนเย็นแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ขับมา แล้วผลปรากฏว่าพอข้ามคืนเนี่ยมันรั่วออกมา ผลปรากฏว่าเช็คดูดีๆนะครับ สิ่งที่รั่วเนี่ย ก็คือ ฝานะครับ ฝาเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยนะเอ้ยไม่ใช่ ฝาเดิมที่ติดมากับตัวปั๊มที่ซื้อของเทียมมาเนี่ยครับ ผลปรากฏว่ามันปิดไม่อยู่นะครับ ยางที่มันแถมมาเนี่ยมันมันมันทนแรงดันของการบีบน้ำมันลงไปหาปั๊มด้านล่างไม่ไหวนะครับ มันก็เลยรั่วออกมาทางขอบตรงนี้รั่วออกมาเต็มเลยนะครับ พอกดกดดูอ๋อมันรั่วตรงนี้ ปัญหานั้นแก้ได้ง่ายมากนะก็คือเนี่ย ผม ก็เอาแบบแบบไอ้ฝาบนนะครับ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแบบแต่ง ของโมโตอาร์มาใส่ผลปรากฏว่ามันก็ ใช้ได้มาจนถึงวันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยถ้าใครมี ของแท้เนี่ยใส่ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกของแท้ก็ก็ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ น้ำมันเบรก ก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็ต้องมีก็เรียกว่าต้องมี ทักษะในการใช้เบรกนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ปั้มเบรกของเทียมที่ซื้อมานะครับ ก็มูลค่าโดยรวมก็แค่ร้อยสามบาทเองนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้สี่เดือนก็ถือว่า ก็โอเคแหละ แต่ว่าครั้งหน้าผม คิดว่าผมคงจะ ซื้อของแท้ใช้ดีกว่า เพราะว่ามันมัน เพื่อบางทีแบบเราเบรกกระทันหันนะ อันนี้คือเวลาจะเบรกหรือตามท้ายรถคันไหนเนี่ยเราก็ต้องแบบ กรอเบรกไว้ก่อน ไม่นั้นเนี่ยมันอาจจะเบรกไม่อยู่นะครับ ก็ถือว่าเอาละสำหรับคนที่มองหาอยู่นะ เอามาใส่แบบแค่ขัดกันไปก่อนก็ จัดได้นะ ปั้มเบรกของร้านนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ก็ไม่น่าเกลียดอะไร สี่เดือน ห้าเดือนก็ถือว่าใช้ได้ครับ คุ้มค่ากับหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยสามบาทที่เสียไปนะ อืม โอเค ถือว่าโอเคนะของเขาคุณภาพดี ก็คือคุณภาพก็ตามตามราคาแหละนะครับ จะให้มันไปเบรกนิ่มแบบ เหมือนของแท้มันก็กระไรอยู่นะครับ คือเสียอย่างเดียวก็คือมันเบรกไม่นิ่มแค่นั้นแหละครับ อย่างอื่นนี่ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ แค่มันไม่นิ่มแค่นั้นเองนะ ก็
จะเกมรีวิวเราเลย
ฝากไว้ให้ดูร้านเขาแล้วกัน
อ่ะ
นี่ครับร้านร้านร้านนี้เลย อะไร นี่ครับ
เกมรีวิวเราเลยบ้าน
อ่า คาวี่นะร้าน ร้านเขาก็มีคะแนน เจ็ดอ่าสี่จุดเจ็ดคะแนนนะ เราก็ ของมันพอใช้ได้เราก็มาบอกนะ ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ด่าแค่นั้น โอเค สำหรับคนงบน้อยก็ ลองจัดไปด้วย ปั้นรถปั้นอะไรอยู่ มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ค่อยขับบ่อย หรือมอเตอร์ไซค์อะไรก็แล้วแต่นะครับ